เจออยู่นะคะ เนี่ย ก็ได้อยู่ ก็เขาเล็กเราเอาไปทอดไข่แล้วกัน เนี่ยจ้ะ มันเล็กอะ นี่เราขอไปทอดไข่ นะคะ นี่ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บตรง ป่าเพิกโน่นดีกว่ามั้ง เนี่ยจ้ะ ตายตายไม่ได้คิดว่าเขาจะขึ้นนะคะนี่ นี่ <laughs> ไม่ได้เอาถุงมือมาด้วย <laughs> เพื่อนๆดู ดู อุ้ย เราก็ไม่ได้คิดว่าจะมีเห็ดนะคะ มัน <laughs> เราจะไปทอดไข่แล้วกัน เอาขอไปทอดไข่ เอ๊ะจ้ะ นี่ ได้ทอดไข่ละ <laughs> อันนี้ปิดไว้ เนี่ยจ้ะ ดูว่าเราเจอเห็ดอะไร <laughs> แต่ว่าเขาแก่แล้วเนี่ย เราไม่เอาละ แต่หัวก็ยังแข็งอยู่เลยนะ หัวเนี่ยกินได้ เนี่ยดูค่ะ เห็ดขาลาย เห็ดผึ้งขาลาย แต่เราไม่เอาค่ะ ก็ไม่รู้เห็ดอะไรจ้า ได้น้ำโตเต็มที่เลย มาค่ะ ไข่เจียวเห็ดมันปู <laughs> กับตำแอปเปิลเล็กค่ะ แอปเปิลจิ๋วเนี่ยค่ะ ตำใส่น้ำปลาร้า ของพี่ไม้แล้วก็พริกแห้งนะคะ แล้วก็กระเทียมแค่นั้นเองค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยนี้ มันออกสีไข่ มันออกสีคล้ำหน่อยเพราะว่าเราใส่เนยลงไปด้วยค่ะ <laughs> มากินด้วยกันนะคะ เอ้ยหิวแล้ว วันนี้เราก็เลิกงานเราก็เลยไปส่องเห็ดนะคะ ตามที่เห็น <laughs> คือมันก็ขึ้นแค่นั้นนะ แล้วก็สัญญาณมันดีมากเพราะมีเห็ดอื่นๆขึ้นแล้วนะคะ อร่อยดี เราใส่เนยด้วยมันก็เลยหอมๆ ให้เพื่อนๆดูเห็ดเนี่ยค่ะเห็ด เห็นไหมเนาะ <laughs> พูดนิดเดียว อร่อย เข้าป่า อยู่ประเทศนี้ของในป่าของกินเยอะ กินด้วยกัน หอมมากๆเลย หอมเห็ดมันปูค่ะ นี่นะคะ ตามแอปเปิลเล็ก แอปเปิลจิ๋ว ตื่นเลย อร่อย อร่อย นี่ค่ะ ตามแอปเปิลจิ๋ว ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่ยังให้กำลังใจเราตลอดนะ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่ค่ะ แอปเปิลจิ๋ว แล้วก็ไข่เจียว เห็ดมันปูหรือว่าเห็ดเหลืองนะคะ ก็วันนี้เราก็ขอบคุณมากๆอีกครั้งนะ หลายรอบแล้ว <laughs> เราก็ขอให้ทุกท่านที่เมืองไทยนะคะ รวมถึงประเทศอื่นๆด้วยนะคะ ขอให้มีความปลอดภัยจากวิกฤตนะคะ เราดูข่าวแล้วก็นะ เป็นที่เข้าใจกัน เราส่งกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ให้กำลังใจกัน แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ